สวัสดีค่ะจ๋า Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปอัปเดตความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจนะคะ เรามาอัปเดตกันว่าในวันนี้ตอนนี้คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยรับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้ เป็นความคิดความรู้สึกแบบไหน ไปหาคำตอบพร้อมๆกันค่ะ อือหือ ไพ่ใบแรกขึ้นมา สิบถ้วย ไม่ว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในตอนนี้จะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตาม แต่สิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณนั่นก็คือความรัก เป็นความรักที่เต็มหัวใจ เป็นความรักที่อยากมีอนาคตร่วมกัน ถ้าหากคุณกับเขาอยู่ในความสัมพันธ์กันอยู่ คนคนนี้ก็อยากที่จะขอคุณแต่งงาน อยากจะสร้างชีวิตครอบครัวร่วมกันกับคุณ แต่สำหรับใครที่กำลังมีปัญหากันหรือตัดจบเลิกลากันไปแล้ว คนคนนี้ก็ยังรู้สึกรักคุณอยู่ ไม่ว่าในอดีตการกระทำของเขาจะเคยทำอะไรหรือเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณกับเขา แต่ในวันนี้สิ่งที่เขารู้ รู้อยู่เต็มหัวใจนั่นก็คือเขารักคุณและอยากมีครอบครัวร่วมกันกับคุณ โอ้ย ขึ้นมาทั้งสิบถ้วยทั้งสองถ้วยเลยนะคะ เขา มันเป็นความรู้สึกรักที่มันไม่ได้มาจากอารมณ์ชั่ววูบ หรือมาจากความรู้สึกหลงไหลคลั่งไคล้นะคะ เพราะถ้าคุณสังเกตไพ่ใบนี้สองถ้วย แต่มันอยู่ในห้องสมุดห้องหนังสือที่มีแต่หนังสือเยอะแยะมากมาย ดังนั้นความรู้สึกรักที่เขารู้สึกกับคุณในวันนี้ มันเป็นความรู้สึกรักที่มันผ่านการคิดทบทวนไตร่ตรอง การหาคำตอบให้กับหัวใจของตัวเองมาอย่างรอบคอบแล้ว มันไม่ได้มาจากความ หวือหวาหรือความชั่วครู่ชั่วคราว แต่เขาคิดเขาหาคำตอบให้กับตัวเองและหาคำตอบให้กับหัวใจให้กับสมองของเขาแล้ว ซึ่งสุดท้ายสิ่งที่เขาได้กลับมานั่นก็คือ เขารู้ตัวแล้วว่าเขารักคุณและอยากสร้างครอบครัวร่วมกันกับคุณ เด็กถือถ้วย คนคนนี้มีอายุน้อยกว่าคุณนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคำว่ารักของเขามันอาจจะดูไม่หนักแน่น คำว่ารักของเขามันอาจจะดูมีความโลเล คนแบบเขาจะเจอความรักมาสักแค่ไหนกันถ้าเทียบกับคุณ ดังนั้นคุณอยากได้ความรักที่มันมีความชัดเจน ความรักที่มองเห็นอนาคตจริงๆ ไม่ใช่แค่ความรักที่คุณรู้สึกว่ามันดูเพ้อฝันดูเพ้อเจ้อ คนคนนี้อายุน้อยกว่าคุณ ดังนั้นเวลาเขาพูดอะไรถึงอนาคต คุณอาจจะรู้สึกดี แต่สุดท้ายมันก็จะหยุดตรงที่คุณคิดว่า มันจะเกิดขึ้นได้จริงเหรอ มันจะเป็นไปได้จริงเหรอ ไม่ว่าจะอายุที่ต่างกันของคุณกับเขา ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ตาม แต่ความที่อายุของเขากับคุณมันห่างกัน คุณก็เลยค่อนข้างกังวลและแคร์ แคร์ทั้งความรู้สึกของคนรอบข้าง คนรอบข้างคุณ คนรอบข้างเขา และมองไปถึงอนาคต ว่าถ้าอีกสิบปี ยี่สิบปีข้างหน้าอายุของคุณมันจะห่างเขาไปแค่ไหน แล้วในตอนนั้นเขายังจะรักคุณเหมือนในตอนนี้ไหม ซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกค่อนข้างกังวลในความรู้สึกถึงคำว่ารักที่เขาบอกคุณ เจ็ดเหรียญ แต่เขาก็เคยบอกคุณและอธิบายคุณไปแล้วนะคะว่า ใครจะคิดยังไงมันเป็นเรื่องของคนอื่น แต่เขาอยากให้คุณเชื่อใจและมองดูความตั้งใจจริงของเขา มองดูเจตนาของเขา ที่เขาอยากจะทำทุกอย่าง อยากจะหล่อหลอม อยากจะผสมผสาน ความแตกต่างระหว่างคุณกับเขา หาจุดกึ่งกลางของความสัมพันธ์ หาจุดกึ่งกลางของคนสองคนที่จะไม่ต้องปรับเปลี่ยนเข้าหากันมากนะ แต่เขาอยากให้คุณเป็นตัวของตัวเอง โดยที่เขาก็ยังอยากเป็นตัวของตัวเอง แล้วหาจุดสมดุลของความสัมพันธ์นี้ คนคนนี้เคยบอกคุณและพยายามทำให้คุณรู้สึกว่าให้คุณโฟกัสแค่ตัวเขาอย่าสนใจคนอื่น แล้วมองไปที่ความรู้สึกของคุณว่าคุณต้องการมีเขาจริงๆไหม The Lover แต่ความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ระหว่างคุณกับเขามันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักทางเลือก เป็นรักเชิงซ้อนนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่มีเจ้าของ มีแฟน มีคนรักอยู่แล้ว หรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่มีคนอื่น แต่พลังงานเรามาถามถึงพลังงานของเขา ดังนั้นจะมองว่า เขาคือคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้ มีเสน่ห์ มีความแพรวพราว ดังนั้นในการที่เขาทำอะไรให้คุณต่างๆนานา คุณถึงไม่เคยเชื่อใจเขา เพราะความที่เขาเจ้าชู้ ความที่เขาดูไม่มีท่าทีที่จะหยุดที่คุณ และหลายๆคนคุณก็เคยถูกเขานอกใจ ดังนั้นต่อให้วันนี้เขามาพูดอะไรกับคุณ คุณก็ค่อนข้างที่จะให้ความเชื่อใจไว้ใจเขายาก เพราะคุณเป็นคนที่เจ็บแล้วจำ และเป็นคนที่ฝังใจกับสิ่งต่างๆมากมาย ถึงแม้ว่าในวันนี้เขาจะเดินมาบอกคุณว่าเขารักคุณ เขาคิดได้ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นเลย คุณยังจำเหตุการณ์ในวันที่เขาเลือกคนอื่น คุณยังจำเหตุการณ์ที่ในวันนั้นเขาไม่ได้เลือกคุณ คนคนนี้ค่อนข้างเป็นคนที่อายุน้อย มีความแพรวพราว และมีความเจ้าชู้ และความเจ้าชู้นี่เองที่ทำให้คุณกับเขามีปัญหากัน บางคนอาจจะเลิกลากันไปแล้ว เพราะความเจ้าชู้ประตูดินของเขา ส่วนคนที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์ คุณก็อยู่ในโหมดที่เริ่มปลง เริ่มปล่อยวางแล้ว ถ้าหากวันหนึ่งเขาเจอใครที่ดีกว่าคุณแล้วอยากไป คุณก็พร้อมปล่อย นี่คือสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ Judgment แต่ Judgment ขึ้นมาแล้วมีสิบถ้วยสองถ้วยจ๋ามองว่าคนคนนี้เขาเป็น คนที่เกิดมาเพื่อคุณ คุณทั้งสองคนเกิดมาเพื่อกันและกัน คุณกับเขาอาจจะมีบุญ มีเวร มีกรรมสัมพันธ์กันอยู่ จึงต้องมาพบเจอมาชดใช้เวรกรรมให้กัน ความเจ็บปวดเสียใจที่เขาเคยทำให้กับคุณ มันอาจจะเป็นผลกรรมในอดีตของคุณทั้งสองคน ไม่ว่าชาติใดก็ตาม ที่จะต้องกลับมาชดใช้สิ่งนั้นให้แก่กันและกัน คุณทั้งสองคนมีโอกาสสูงมากที่จะเป็นคู่รักที่มีความสัมพันธ์กันทางจิตวิญญาณ หรือ soulmate twin flame ได้นะคะ และ การที่ถ้าหากคู่ของใครได้ผ่านจุดของการเสียใจถึงขั้นสุดแล้ว จ๋ามองว่าคุณกำลังจะหลุดพ้นจากบ่วงกรรม แล้วกำลังจะเข้าสู่ส่วนของการมีผลบุญร่วมกัน คุณกับเขามีโอกาสที่จะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่หลังจากได้ชดใช้และทำให้กันและกันเสียใจไปแล้ว คนคนนี้เขาถึงได้เพิ่งรู้ตัวไงคะว่าเขารักคุณ คิดทบทวนทุกอย่างมาดีแล้ว ถึงแม้อดีตจะเคยเลวร้ายแค่ไหนแต่ในวันนี้คนคนนี้เขาพร้อมแล้วที่จะกลับมา คุณกับเขาได้ชดใช้เวรกรรมให้แก่กันไปหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแต่ส่วนของผลบุญที่คุณกับเขาจะได้กลับมาใช้ร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง ราชินีถือถ้วย จาก็ยังมองว่าจริงๆคุณก็ยังรักเขาและคุณยังรอคอยเขานะคะ คุณเป็นคนที่เคยพร้อมให้โอกาสเขาเสมอในวันนี้ก็เช่นกัน คุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสคนคนนี้ คุณมีความเป็นห่วง มีความห่วงใยเขาเสมอ ทุกครั้งที่เขามีปัญหา คุณจะเป็นคนแรกที่อยู่ในชีวิตของเขา ถึงแม้ว่าในช่วงเวลานั้นคุณกับเขาอาจจะไม่ได้มีสถานะอะไรต่อกันเลยก็ตาม แต่อะไรก็ตามที่เป็นปัญหาของเขาหรือเป็นความเดือดเนื้อร้อนใจของเขา คุณพร้อมที่จะช่วยเหลือและเข้าไปอยู่เคียงข้างเสมอ และในครั้งนี้จ๋าก็มั่นใจนะคะว่าถ้าหากเขากลับมาขอโอกาสจากคุณ มาทำให้คุณเห็นว่าเขารักคุณจากใจจริง สุดท้ายแล้วคุณก็ยังจะให้โอกาสคนคนนี้เข้ามาในชีวิต ถึงแม้ความเชื่อใจความไว้ใจมันจะหมดไปแล้ว แต่คุณก็ยังอยากให้โอกาสเขา เพราะคนคนนี้จะเข้ามาหาคุณโดยที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถปล่อยเขาไว้คนเดียวได้ เพราะคุณจะมีความสงสารความเมตตาให้กับเขา โดยที่คุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคุณถึงต้องสงสารคนคนนี้แล้วไม่อยากปล่อยให้คนคนนี้ต้องทุกข์ใจอยู่เพียงลำพัง ไนท์ถือถ้วย เขารู้แล้วนะคะว่าเขาจะต้องทำยังไงเพื่อที่จะเริ่มต้นความรักครั้งนี้กับคุณให้ได้อีกครั้งหนึ่ง เขารู้แล้วว่าในอดีตเขาทำอะไรผิดพลาดไปบ้าง และในอนาคตเขาจะไม่ทำเรื่องนั้นซ้ำอีก คนคนนี้รู้แล้ววิธีการต่างๆที่จะกลับมาทำให้คุณมีความสุข วิธีการที่จะทำให้คุณกลับมาเปิดใจเขาอีกครั้ง เขาพร้อมแล้วที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ พร้อมแล้วที่จะกลับมามอบความรัก และมองไปถึงอนาคตร่วมกันระหว่างคุณกับเขา เจ็ดถ้วย ในตอนนี้เขากำลังเลือกหาวิธีที่จะเข้าหาคุณนะคะ เหมือนที่บอกเขารู้แล้วว่าเขาจะต้องทำยังไงบ้าง แต่ว่าเนื่องจากความที่คุณกับเขาค่อนข้างสนิทสนมกันมานาน คนคนนี้อยากทำให้คุณประทับใจและอยากทำให้การกลับเข้ามาในชีวิตของคุณมันสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาเริ่มต้น เขาไม่อยากถอยกลับไปเริ่มต้นตั้งหลักอีก เพราะช่วงเวลาที่มันห่างกันไปหรือมีปัญหากันไปเขาไม่เคยมีความสุขเลย ในตอนนี้เขาอยากกลับมาในชีวิตของคุณให้เร็วที่สุด ดังนั้นเขาจะต้องหาวิธีที่มันดีที่สุดสำหรับตัวเขาและตัวคุณ ที่จะทำให้การกลับมาตั้งแต่ครั้งแรกสามารถเดินหน้าไปต่อกันได้ และไม่จำเป็นต้องย้อนกลับไปอีก The Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา ตอนนี้กงล้อแห่งโชคชะตากำลังหมุนเวียนเปลี่ยนผัน ให้คุณกับเขาได้วนเวียนกลับมาหากันอีกครั้ง และเหมือนที่บอกการที่คุณกับเขาได้ผ่านจุดของการเสียอกเสียใจอย่างแสนสาหัสมาแล้ว มันคือการหลุดพ้น หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงของความรักระหว่างคุณกับเขา และหลังจากนี้กงล้อของโชคชะตาจะหมุนเวียนให้คุณได้กลับมาพบเจอความสุขความสุขจากความรักของเขาคนนั้นที่จะมอบให้กับคุณ เวรกรรมหมดไปแล้ว ต่อไปนี้คุณกับเขาจะอยู่กันด้วยผลบุญ และบุญสัมพันธ์ที่มีต่อกัน คุณกับเขายังไม่สามารถตัดขาดกันได้ เด็กน้อยคนนั้นจะกลับมาสร้างความมั่นใจให้กับคุณอีกครั้ง นี่คือสิ่งที่ความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันนะคะ ได้แก่ชาวราศี โทษนะคะ ได้แก่ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ชาวราศีกรกฎ คนที่เกิดวันที่ห้า สิบห้า ยี่สิบห้า คนที่เกิดวันที่สิบสี่ ยี่สิบสี่ คนที่เกิดวันที่เจ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าหากใครไม่มีธาตุและราศีดังที่จ๋าบอกไป แต่เนื้อเรื่องหรือเนื้อหามันตรงกับชีวิตของคุณ คลิปนี้ก็มีโอกาสตรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขอให้คุณน้อมรับคำทำนายกลับไป ถ้าหากคุณคิดว่านี่คือคำทำนายของคุณ และรบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ